บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตติง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุมเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสีอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิหิจโลกาธาตุหิเทวตา เยภุมเชนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ ยานุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเฉยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโต ปุ ปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปนันนัสมิงเทวกายาสมาคตาอะคะตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสันคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหัสสุจิตตังอัตตโนอุชุกะ มะกังสุสารนีวะเนตานิคะเหตวาอิทะ ริยานิรักขันติปทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปณีคัง อิทธคีลังโหหัจจะมาเชเตระจะรติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคมัสสันติ อปายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภคุอมันเตสิเยภุมเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเอปิเตภิกขเวภาสิสันติอนาคต มัทธานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มะยหัง เอตระหิ อาจิกขิสสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุณาถะ สาธุกัง มนสิกโรถะ ภาสิสสามิติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตถะโวจะ สีโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัมภะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะละลีนาโลมะหังสาภิสัมมุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะลาวิลา ภิญโญ ปัญจสเตนะทวาวเนกปิลวัฏเว ตโตมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตัมปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสารนัง เตสัมปตุระโหยานังอมนุสสานะทัสสนัง อัมเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐทัสสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัทธสุงเอมเปเกนัทธมัทธคุงทิสาสภาพุราหุงตัญจะสพังอภิญญายะววัคขิตวานสักขุมาตโตมันตยิสัทธา สาวเกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสมิกิระหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยัคขากุมมากปิรวัฏวา อิทธิมันโตสุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังชาสหัสสาเวเหมะวตายัคขานานาตวานิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวานัง สาตาคีราติสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเตเตโสสะ ละสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เวนสามิตาปัจจตายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง กุมพิโรราชาหิโกเวบุตรสะวินิเวสนัง ปิญโยนังสตะสหัสสังยัคขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโรราชาหิโกโสปะคะสมิติงวานัง ปุริมันจะทิสังราชาตถรโถปสาสติกันธรรมานังอธิปติมหาราชายสุโสปุณตปิตสะพะหโว อิทินามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโลตปสาสติกุณธรรมานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตปิตัสสะภะหะโว อิทินามา มหพาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณมันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปันติมันจะทิสังราชาวิรูปโกปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตปิตัสสะภะหะโว อิทินามา มหพาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณมันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตตรัจจะทิสังราชากุวิโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตปิตัสสะภะหะโว อิทินามา มหพาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณมันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมาทิสังตถารโถทักขิเนนะวิรูหโก ปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมานาอัทังสุวเนกปิรวัฏเว เตสังวายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกมเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตาเสโนจะคันธัมโพนโรราชาสโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพุรูสุริยวัจจสา เอเตจันเยจราชาโนคันธัมภาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐโคนาภาสานาคาเวสาราสหตัญจกา กัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัทรถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปคัสสมิติงวนังเยยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวรมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนาวัง อภยันตทานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภารโรโอวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนะมุจีสหสตัญจะปริปุตตานัง สัพเพวิโรจนามังกาสนะเหตวาภริงเสนัง ราหุพันธมุปาขมุง สมโยธานิภัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทโวโสโมจยสสา เมตตากายิกาก เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทังสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตา สุริยสูปนิเทนิสาเท เวสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวะอาคูมันทวลาหกา วสุนังวสิโนเสโถโสสักโกปาคะปุริทัตโถทัสสิเททัตถากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกุนังเสนติอิงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอาริตกาจะโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะสุจิราอาคูอาคูว วาส วเนสิโนทัสสิเตทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสสามนุสสุตมาอคินทาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา หาริอาคูหาริโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตตากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตะขยหาปาโมคาอาคูเทวาวจิคนาทัสสามันทาหารัคชามิสกาจยสิสิโนทัสสะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัลกาจะยสัสสิโนลิพิตกาลามเสฏฐาโสตินามาจะอาสวานิมาระนติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุทธจาริมัคคิลังโอตตินะมะนาสวังทักเคโมขตรังนาวัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโลกานัง มหาพรัมมปติทิติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาโคปัญจกวะสวัตถิโน เตชันจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสิทเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิ ปันสกันนหัสสะ มันทิยัง เอถะคันนหัตถะพันธถาราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรโนมาโวมุจ จิตถะโกจินังอิทิตถะมหาเสโนกัลหเสนังอเปสยิ ปานินาทธมัฏหัจจะสรังกัตตวานะ เพระวัง ยาถะปาวุสโกเมโคตถายันโตสสวิจุโกทัทโสท จุทาวติ สังกุโทอสยังวเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตโต มันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอตัมปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสารนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพ วิจิตสคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณ คุณาปริมิตาปุญญธิการสะ สัมพันตระยะ นิวารณะสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตถิงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสิตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัฏฐังตระสตมังคลานุภาเวนะ สัมพันตรังสียานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปรมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมปันธิยานุภาเวนะ ชลพัญญานุภาเวนะ จตุสัจจายานานุภาเวนะ ทัสสะภลญาณานุภาเวนะ สัมพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตานุภาเวนะ รัตนัตตยสารนานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัททวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอัตตรายาปิวินัสสันตุ สัพพสังกัมปาตุยหังสมิชฌันตุ ทีฆายุธาตุยหังโหตุ สตวสะชีเวนะสมังคิโกโหตุ สัพพทา อากาสปันป ตะ วนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสตาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพสุทธิภวตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธสุทธิภวตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธสุทธิภวตุเต นักขัตตยขพุตานังปปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหัตวเตสังอุปัฏฐเว นักขัตตยขภูตานังปปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหัตวเตสังอุปัฏฐเว นักขัตตยขภูตานังปปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหัตวเตสังอุปัฏฐเว บทที่ สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวา คเมยยะ นัปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงที่สิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมมะหินันตัง อัมปัมมัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยก ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุมปังตัง วิทามะนุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกิญจะมะตัมปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรัตเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตถมะตังทิตัง ตังเว ภันเทกรัตโตติ สัตโต อจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัมมะหิ กัมมยาทายา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นผู้ เป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิ กัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหังปัญจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ